สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโต๊ะกลางเซนจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยนะคะ วันนี้เราเอากำไลน้ำหนักทอง สอง บาทนะคะ มาแนะนำลวดลายให้ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่ามีลวดลายอะไรกันบ้าง ขนาดเท่าไหร่กันบ้างนะคะ แนะนำมันกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่วงแรกนะคะสำหรับวงนี้จะเป็นงานลายดอกไม้ แล้วก็มีลงยา สีชมพูฟ้าขาวนะคะ งานสวยมากๆ ดูเก๋นะคะ ส่วนท้องกำไลนะคะจะเป็นงานตอกลายนะคะ สามารถเปิดปิดได้นะคะ การตอกลายเนี่ยตอกจนถึงท้องกำไลเลยค่ะ อันนี้เป็นตัวเปิดปิดนะคะ เปิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเห็นปุ่มไหมคะนะคะ มองด้านข้างมันจะมีปุ่มให้กดลงแล้วแล้วก็เปิดออกนะคะ แบบนี้นี่ค่ะ ใส่ลงไปปุ๊บนะคะ กดล็อกได้เลย สวยมากค่ะ วงนี้มีขนาดอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะคะ ประมาณ ห้าจุดห้า เส้นผ่าศูนย์กลางค่ะ เดี๋ยวเราลองใส่ให้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ ตอนใส่ขึ้นมือนะคะ สวยงามที่สองนะคะ แนะนำเป็นงานกำไลหัวมังกรนะคะ คาบแก้วสำหรับวงนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนข้อมือเล็กสักนิดนึงนะคะทางกว้างเนี่ยก็อาจจะกว้างหน่อยนะคะ อยู่ประมาณ ห้าจุดห้า นะคะสำหรับคนข้อมือแบนๆนะคะ แล้วก็ไซส์ประมาณ สิบห้า สิบหก ใส่ได้นะคะสำหรับวงนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวหัวมังกรเลยนิดนึงนะคะ นี่ค่ะหัวสวยงามนะคะ ตัวคาบแก้วนี่ก็เป็นงานจิกเพชรนี่ค่ะ หัวมังกรสวยๆเลยนะคะ ตาใหญ่หนวดสวยนะคะ ท้องกำไลนะคะ จะเป็นการแบบจิกเพชรสลับเงานะคะ ตะขอตัวใหญ่อยู่นะคะ งานดูตันๆ หัวขั้วจับสวยงาม นี่ค่ะ เราดูตอนขึ้นข้อมือกันนะคะอันนี้ตอนอยู่บนข้อมือสวยมาก ซูมอีกนิดนึงดีกว่า นี่ค่ะ วงต่อมาค่ะ วงที่สามนะคะ อันนี้ขอแนะนำเป็นงานสามกษัตริย์ เอ่อ สองกษัตริย์บ้างนะคะ ก็จะมีแบบว่า เอ่อ เลเซอร์ทองคำขาวลงไปบนผิวทองเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ดูแบบทันสมัยมากขึ้นนะคะ วงนี้ตัวสปริงล็อกจะมีสองข้างเลยนะคะ งานสวยงามมาก และตรงนี้ด้านท้องนะคะ ก็จะมีเล่นลวดลายสวยๆแบบนี้ด้วย นี่ค่ะ วงนี้นะคะสำหรับคนข้อมือ สิบห้า นะคะ สามารถใส่ได้ไม่เกิน สิบห้าจุดห้า สามารถใส่ได้แน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ตอนอยู่บนข้อมือนะคะ สวยงามมาก อันนี้ให้มองมุมมองแบบไกลนิดนึงนะคะ ใส่ออกมาประมาณนี้เลย ยึบ โอเค เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆอีกนิดนึงดีกว่า ฟึบ เป็นไงบ้างคะ ถูกใจกันบ้างไหมเอ่ย นี่ สวยจริงๆเลยค่ะ วงนี้มาถึงวงที่สี่กันแล้วค่ะ วงนี้นะคะก็จะเป็นงานกำไลสองบาทเหมือนกันนะคะ ลักษณะนะคะก็คือจะเป็นแบบคล้ายๆงานสานตะกร้าอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นงานแบบสานๆนิดนึงนะคะ จะมีความแบบโค้งมนเข้าไปนิดนึงนะคะ ก็คือโค้งลักษณะแบบนี้นิดนึงนะคะ อ่า นี่ค่ะ ขอบนะคะก็จะเป็นลักษณะงานเงาๆแบบนี้ แล้วก็เป็น free size นะคะ ก็คือไม่มีตะขอเวลาสวมใส่ก็สามารถใส่ใส่เข้าไปในทางนี้ได้เลยนะคะ วิธีการใส่แนะนำให้เข้าจากทางด้านข้างนะคะ จะเข้าง่ายแล้วเราก็ง้างออกน้อยหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองซูมดู pattern ของชิ้นงานนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็คือเป็นลักษณะการสานประมาณนี้วงนี้ตอนใส่สวยมากเลยนะคะ เป็นอีกวงหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลย แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องว่า เอ่อ สั่งซื้อไปแล้วจะใส่ไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าเป็นงาน free size อย่างที่บอกค่ะ ใส่ได้ตั้งแต่ข้อมือแบบ สิบสี่ ขึ้นไปเลยนะคะ จนกระทั่งถึง สิบแปด ค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะมาดูงานแบบหัวบัวกันบ้างนะคะ วงนี้ก็ยังคงอยู่กับงาน สอง บาทเหมือนกันนะคะ วงนี้ก็จะใหญ่เล็กน้อยนะคะ สำหรับคนสักข้อมือสักประมาณ สิบเจ็ด ขึ้นไปนะคะ สิบเจ็ด สิบแปด น่าจะใส่ได้ ลักษณะก็จริงๆแล้วสามารถขยับไซส์ได้นะคะ เป็น เป็นแบบ free size นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นงานแบบเงาเงาเกลี้ยงๆแบบนี้นะคะ ส่วนวงนี้นะคะจะเล็กลงมาอีกหน่อยนะคะ แล้วก็ด้าน ด้านตรงหัวตรงนี้ก็จะเป็นแบบกลมๆนะคะ ไม่เป็นทรงรูปหัวบัวนะคะ จะเป็นแบบกลมๆเกลี้ยงๆเลย แล้วก็วงนี้จะค่อนข้างเล็กนะคะ เหมาะสำหรับคนข้อมือสักประมาณ สิบสี่ สิบห้า ถึงจะใส่ได้ค่ะ ก็ข้อมือใหญ่อาจจะใส่แล้วไม่ค่อยสวยนักนะคะ เพราะว่าวง เอ่อ เส้นรอบวงเนี่ยจะค่อนข้างสั้นนิดนึงค่ะ ต่อมาค่ะ ขอแนะนำเป็นสองกษัตริย์นะคะ งาน โอ ซี นะคะ วงนี้เล็กมากๆเลยค่ะ สาวๆคนไหนนะคะ ที่แบบว่ากำลังแบบหากำไลเล็กๆนะคะ หรือสร้อยข้อมือเล็กๆนะคะ แนะนำวงนี้เลย ข้อมือ สิบสี่ จนถึง สิบสี่จุดห้า ใส่ได้นะคะ ถ้า สิบห้า เนี่ยบอกเลยว่าแน่นไปนิดนึงด้วยซ้ำนะคะ นี่แนะนำสำหรับคนข้อมือ สิบสี่ สิบสี่จุดห้า พอค่ะ ใหญ่มากใส่ไม่ได้นะคะ น้ำหนักทองอยู่ที่ สอง บาทค่ะ วงนี้นะคะ ตัวเปิดปิดนะคะ สปริงเปิดปิด อันนี้เป็นปุ่มกดนะคะ อ่า นี่ค่ะ เปิด ลักษณะเปิดแบบนี้นะคะ เปิดด้านข้างนะคะ แล้วก็กดปุ่มลงเพื่อคลายสปริงล็อกนะคะ แล้วเวลาตอนสวมใส่เข้าไปก็ใส่เข้าไปที่กล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ล็อกอีกชั้นหนึ่ง ป๊อก เรียบร้อยค่ะ เป็นไงบ้างคะ เวลาอยู่บนข้อมือสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ แนะนำให้นะคะ ลายสวยจริงๆค่ะ ถ้าเกิดข้อมือเล็กๆเนี่ย ใครติดตามรับชมอยู่แล้วนะคะ ก็จะทราบว่าข้อมือแอดมินค่อนข้างเล็กมากๆนะคะ ถูกใจก็แคปภาพไว้ได้นะคะ ติดต่อพวกเราทาง Facebook ได้นะคะ แบบที่เจ็ดค่ะ เป็นงานตอกลายนะคะ งานสวยมาก เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนิดทีละนิดนะคะ จะได้เห็นความสวยงามของงานชิ้นนี้ค่ะ แล้วก็เป็นลักษณะ free size นะคะ หัวขุนตรงด้านบนนะคะ สวยมากๆ แล้วก็มีลักษณะของเอ่อเป็นพิกุลนะคะ บนหัวนิดนึงนี่ค่ะ ค่ะ ลายสวยมากนะคะ เดี๋ยวหมุนพลิกให้ดูตลอดทั้งวงเลย นะคะ สวยงามจนถึงท้องวงเลยนะคะ วงนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ สอง บาทค่ะ ปึ๊บ ไกลๆหน่อย อ่า นะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ ก็ถ้าสนใจก็สามารถแคปภาพไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวงนี้นะคะ ก็ข้อมือนะคะ ข้อมือก็แนะนำสำหรับข้อมือประมาณสัก สิบห้า และ สิบหก นะคะ ใส่สวยกว่าค่ะ แบบที่เก้าแล้วค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นลักษณะคือกึ่งกำไลนิดๆนะคะ มีตะขอนะคะ ก็ตรงในส่วนของก้านนะคะ มันจะเป็นงานลักษณะคือพ่นทรายนะคะ แล้วก็มีเดินแบบพันเกลียวด้วย คล้ายๆเชือกทองนะคะ สวยงามมากค่ะ แล้วก็บอกได้เลยว่าเส้นนี้เป็นงานที่ตันมากๆนะคะ เวลาใส่จะดูไม่ใหญ่ เดี๋ยวอีกสักครู่จะใส่ให้ดูนะคะ อ่า แล้วก็วงนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนข้อมือ สิบห้าจุดห้า ถึง สิบหก นะคะ สามารถใส่ได้ค่ะ นี่ค่ะ สวมใส่ให้ดูนะคะสำหรับวงนี้น้ำหนักอยู่ที่ สอง บาทเห็นไหมคะ ที่บอกว่าวงนี้เนี่ยค่อนข้างตันนะคะ เวลาใส่ขึ้นมาแล้วโวเหลือนิดเดียวเองเห็นไหมคะ หลายๆท่านก็แบบไม่ชอบใส่เส้นเส้นใหญ่มากนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบไม่ชอบแบบโป่งมากก็แนะนำเป็นเส้นนี้เลยนะคะ พออยู่บนข้อมือแล้วแบบดูดูเหมือนหนึ่งบาทนะคะ เพราะว่าเส้นค่อนข้างตันค่ะ นี่นะคะ ถึงเส้นที่สิบแล้วนะคะสำหรับเส้นนี้ก็จะเป็นงานแบบกึ่งกำไลนะคะ ด้านหน้าจะเป็นดอกพิกุลค่ะ แล้วก็มีลงยานะคะ ลักษณะของการลงยาเนี่ยลงยาบนเอ่อลงไปบนพิกุลนะคะ แล้วก็ยกขึ้นมานิดนึงนะคะ มองมองด้านข้างค่ะอ่าจะลงยาลงไปแล้วก็ลักษณะถ้ามองจากมุมด้านหน้านะคะ จะเหมือนดอกไม้เลยนะคะ กลีบเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็กลีบเป็นสีขาวนี่ค่ะ มีการตกแต่งอย่างชัดเจนนะคะ ให้เป็นรูปดอกไม้อ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นลงยาสีชมพูอ่อนๆ อมอมม่วงนะคะ ให้ดูเป็นพาสเทลนิดนึง ส่วนตัวสายสร้อยค่ะ ลายสวยไหมคะอ่าถ้าถูกใจถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วในส่วนของตัวจับตะขอนะคะ ก็ยังมี detail ในการลงยาสีชมพูขาวนะคะ เป็นพาสเทลอ่อนๆให้ได้ชมกันด้วย เนี่ยค่ะนะคะ ตัวลายสายสร้อยก็สวยงดงามมากๆนะคะ นี่หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจนะคะ เพื่อนๆคงอยากรู้ความยาวของเส้นนี้ใช่ไหมคะ จากที่ได้ลองสวมใส่ดูแล้วนะคะ วงนี้นะคะเหมาะสำหรับคนข้อมือ สิบสี่จุดห้า นะคะ จนถึง สิบห้าจุดห้า ค่ะ สามารถใส่ได้ ถ้า สิบสี่จุดห้า นะคะ ใส่แล้วจะดูหลวมเล็กน้อยเหมือนอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า สิบห้า จะใส่แล้วพอดีเป๊ะๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ได้ถึง สิบห้าจุดห้า ค่ะ แบบ สิบเอ็ด ค่ะเป็น สอง บาทนะคะ เป็นงานแบบสามกษัตริย์ลายดอกไม้หวานๆเลยนะคะ มีการเลเซอร์นะคะ พิงโกลงไปแล้วก็ไวท์โกลงไปบนดอกไม้นะคะ เล่นลวดลายให้แบบดูสลับสลับกันนิดนึงนะคะ นี่นะคะอ่าเป็นบานพับนะคะ สามารถเปิดปิดได้นะคะ วงนี้น้ำหนักทองอยู่ที่ สอง บาทค่ะ ตัวเปิดปิดนะคะ นี่ค่ะ จะตามสไตล์งานทองปกติเลยนะคะ สำหรับวงนี้นะคะ น้ำหนัก สอง บาทเหมาะสำหรับคนข้อมือสัก สิบหกถึงสิบเจ็ด ค่ะ ถึงจะใส่แล้วก็รู้สึกพอดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ที่โอใส่อยู่จะรู้สึกหลวมนะคะ ถ้าเกิดว่าข้อมือ สิบสี่ แบบนี้จะใส่แล้วหลวมนิดนึง นี่ค่ะนะคะ สนใจก็แคปภาพไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทักทายเข้ามาทาง inbox ได้เลยค่ะ วงต่อมาค่ะน้ำหนักทองสองบาทนะคะวงนี้เท่าที่เห็นนะคะหน้าค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะก็เป็นวงหนึ่งที่ลายโปร่งๆสวยๆนะคะเน้นแบบใส่งานหน้ากว้างๆแพรๆนิดหนึ่งนะคะในส่วนของหน้ากว้างนะคะในส่วนของส่วนที่กว้างที่สุดคือสี่เซนติเมตรนะคะแล้วก็ไล่ slope ลงด้านข้างนะคะส่วนมุมมองด้านข้างนิดนึงนะคะก็จะเป็นเส้นทองทั้งหมดห้าเส้นเงาเงาเกลี้ยงๆนะคะ slope ลงมาแล้วก็บานตรงปลายนิดหนึ่งนะคะ จะมีในส่วนของบานเปิดปิดนะคะตัวล็อกเป็นตะขอค่ะ นี่ค่ะนะคะด้านหน้าสวยมากเดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ชมกันนะคะแล้วก็ดูว่าไซส์วงนี้เหมาะกับคนข้อมือขนาดเท่าไหร่กันบ้างมาค่ะมาชมกันความสวยงามของวงนี้นะคะอ่ามองไกลๆกันเลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างหน้ากว้างมากนะคะสี่เซนนะคะสองบาทนะคะนี่ค่ะใส่สวยด้วยนะคะใครแบบว่าหาแบบสักวงหนึ่งใส่ออกงงออกงานอะไรประมาณนี้นะคะวงนี้แนะนำเลยแล้วก็จากที่ได้ลองสวมใส่ดูแล้วเนี่ยค่ะก็ ค่อนข้างวงใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับคนที่ ข้อมือสัก สิบเจ็ด สิบเจ็ดจุดห้า ได้เลยนะคะสำหรับวงนี้ถึงจะใส่สวยเพราะว่าถ้าข้อมือผอมๆแบบแอดมินเนี่ยค่ะมันจะเหลือเยอะเห็นไหมคะอ่านะคะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องข้อมือใหญ่นิดนึงถึงจะใส่วงนี้ได้สวยงามนะคะ สองบาทลงยาอีกสักวงหนึ่งนะคะสำหรับวงนี้นะคะก็จะแบบงานดูไทยๆนิดนึงค่ะ นะคะจะมีแต่ว่าการลงยาเนี่ยก็จะดูทันสมัยมากขึ้นนะคะดูมีสีสันมากขึ้นนะคะด้วยการแซมเอาพวกสีชมพูสีฟ้ามาใส่เพิ่มเติมนะคะให้มันดูแบบว่าไม่ ไม่แก่จนเกินไปนะคะตัวสปริงล็อกตัวเบิ่มเลยค่ะตัวใหญ่เชียวนะคะแล้วก็เป็นงานค่อนข้างตันนะคะไม่โป่งสำหรับวงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูนะคะว่าจะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณขนาดใดค่ะ นี่ค่ะตอนใส่ออกมาแล้วนะคะก็จะสวยๆตันๆเล็กๆประมาณนี้นี่ค่ะแล้วก็วงนี้นะคะก็เหมาะสำหรับคนข้อมือสักประมาณ สิบห้าจุดห้า นะคะจนถึง สิบหกจุดห้า ค่ะ นะคะถ้าเกิดว่าใหญ่ข้อมือใหญ่มากๆจะใส่ไม่ได้ไม่ถึง สิบหกจุดห้า น่าจะสิบ สิบห้าจุดห้า ถึง สิบหก ก็พอค่ะนะคะให้กลิ้งได้ให้กลิ้งได้นิดหน่อยจะดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ ซูมดูลายกันนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะลงยาก็ลงสวยมากเลยนะคะเป็นสีที่ค่อนข้างเงาน่าสวมใส่มากวงหนึ่งค่ะ นะคะดูตัวสปริงอีกนิดนึงนี่ค่ะตัวล็อก ที่บอกว่าตัวใหญ่ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูลายถัดไปกันเลยค่ะ วงต่อมานะคะ วงนี้จะเป็นงานสองกษัตริย์นะคะ ประมาณ เอ่อ เราเรียกว่าลายคอนโดนะคะ กำไลคอนโด ห้าชั้นสองกษัตริย์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะตัวงานขานะคะ จะเป็นเกลี้ยงๆเงาๆแบบนี้นะคะ ส่วนตัวล็อกนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ มองด้านข้างนะคะ เป็นมีปุ่มให้กดนิดนึงค่ะ ตัวสปริงเปิดปิดได้ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองสวมใส่ให้ชมกันค่ะสวมใส่นะคะ ตอนสวมใส่นะคะ อ่า วงนี้เช็คขนาดดูนะคะ จะเหมาะสำหรับคนข้อมือ สิบสี่ จนถึง สิบห้า นะคะ สิบห้าจุดห้า พอได้ค่ะ แต่ สิบห้าจุดห้า อาจจะคลุกคลิกน้อยกว่านี้หน่อยนะคะ อ่ะ ใส่สวยนะคะ เดี๋ยวมองดูไกลๆสักนิดนึง นี่ค่ะ ใส่ออกมาประมาณนี้เลย หกแบบแล้วนะคะ วงที่สิบหกก็จะเป็นงานแบบว่า เอ่อ กึ่งกำไลค่ะ แล้วก็ลงยาลายโบนะคะ ลายโบตรงนี้ก็จะเป็นแบบลงยาสีน้ำเงินกับแดงนะคะ แล้วก็ทอ เอ่อ ก้านกำไลนะคะ จะเป็นงานแบบคล้ายๆงานถัก คล้ายๆตะกร้าสานนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตะขอนะคะ ก็ใครไม่ชอบงานที่เป็นสปริงล็อกนะคะ กลัวมันหลุดอะไรเงี้ย เป็นงานตะขอก็ค่อนข้างแข็งแรงดีนะคะ อืม สวยมากๆ ค่ะ กำไลสองบาทนะคะ อันนี้มองไกลกันนิดนึงจะได้เห็นว่าตอนใส่ออกมาแล้วแบบว่ามันค่อนข้างตันมากนะคะ สำหรับวงนี้ต้องย้ำเลยว่าค่อนข้างตัน เพราะเวลาใส่ออกมาแล้วจะดูไม่ใหญ่เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูใกล้ๆดูลวดลายกันอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ งานตัดเงานะคะ แวบมาก เล่นไฟมากนะคะ ในส่วนของเม็ดตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงโบเนี่ย ปีกโบเนี่ยจะเป็นงานแบบฉลุฉลุนะคะ อ่า สวยมาก ไปดูเส้นต่อไปกันดีกว่าค่ะ แบบที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นกำไลแบบสุโขทัยนิดๆนะคะ แต่ว่าลงยาเป็นสีชมพูพาสเทลนะคะ เน้นฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งนิดนึงนะคะ ลงยาจนถึงขั้วข้างละข้างหลังเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นถุงทองแบบตันๆนะคะ แล้วก็หัวใจแบบตันๆเช่นกันค่ะ มาดูตอนใส่กันนะคะ น่ารักไหมเอ่ย นี่ค่ะ นะคะ อ่า ลองชมดูกันนะคะ วงนี้นะคะก็แนะนำสำหรับคนข้อมือ สิบห้าจุดห้า สิบหก นะคะ จะใส่สวยกว่าค่ะ เก๋ตรงตัวจี้ตุ้งติ้งห้อยเนี่ยแหละนะคะ สวยมาก อ่า แบบที่ สิบแปด นะคะ มาดูเป็นงานมังกรกันนิดนึง อันนี้จะเป็นมังกรหัวชนกันนะคะ ด้านบน นี่ค่ะ อันนี้เรามุมมองด้านข้างนะคะ ทรงก็จะแบบออกไข่เล็กน้อยค่ะ แล้วก็มีการตัดลายบนท้องกำไลนะคะ ตลอดทั้งวงเลยนะคะ แม้กระทั่งตรงก้นนะคะ ตัวเปิดปิดนะคะ จะเป็นตัวล็อกสปริงเปิดปิดแบบนี้นะคะ ล็อกลงไปป๊อกนะคะ อ่า นี่ค่ะ ด้านข้าง นะคะ สวยงามมากนะคะ วงนี้ เดี๋ยวเราลองสวมใส่ให้ชมค่ะ วงนี้นะคะ ขนาดเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ สิบหก ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ออกมาก็จะได้ภาพแล้วก็มุมมองประมาณนี้นะคะ ว่าใส่ออกมาสวย ดีนะคะ แล้วก็หัวมังกรดูเด่น แบบที่ สิบเก้า ค่ะ เอาใจสาวๆกันอีกแล้วนะคะ เป็นงานลงยาพาสเทลกันอีกแล้วค่ะ วงนี้วงเล็กนิดนึงนะคะ สำหรับคนสักข้อมือ สิบห้า นะคะ อ่า วงเล็กๆมาเข้าใหม่กันเพียบเลยนะคะ การแหวนนะคะ เป็นลัก- อ่า ตัวติดนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นตะขอ นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปซูมดูลงยากันนิดนึง นี่ค่ะ เงาเงาวับวับเลย สีชมพูฟ้านะคะ อ่า เดี๋ยวใส่ให้ชมกันนิดนึงจ้า อ่า แอดมินใส่เช็คให้ได้ชมกันดูนะคะ วงนี้เหมาะกับคนข้อมือ สิบห้า นะคะ ไม่เกิน สิบห้าจุดห้า อย่างที่บอกค่ะว่าช่วงนี้กำไลเข้าใหม่นะคะ วงเล็กหลายแบบเลยนะคะ เพื่อนๆที่ข้อมือเล็กๆนะคะ มองหากำไลสวยๆนะคะ อย่าลืมโต๊ะกังเซนจูรี่นะคะ ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยของเราด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวงสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากเป็นงานหัวบัวนะคะ เกลี้ยงๆแบบนี้ไว้เป็นวงสุดท้ายนะคะ สำหรับวงนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนข้อมือ อุ๊บ ห้าและสิบหกนะคะ จะสามารถใส่ข้อมือ เอ่อ กำไลวงนี้ได้นะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปของทางร้านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมสินค้าและบริการของที่ร้านเราได้นะคะ ที่ห้าง Century The Movie Plaza นะคะ ชั้นสองใน เอ่อ ในตัวห้างเลยนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ